วันนี้นะครับวันตรุษจีนพอดีเลยนะครับก็มีนัดลูกค้าไว้หนึ่งเจ้านะครับ อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะครับ ปีนี้อันนี้สั่งเป็นสีเทานะครับปีนี้นะครับ ปกติเอกจะทำรุ่นสีสองสีนะครับสีแดงหมากกับสี ดำนะครับปีนี้นะครับลูกค้าสนใจสีไหนสั่งมาได้เลยนะครับปีนี้ตามใจลูกค้าทำได้ทุกสี นะครับยกเว้นสีทองนะครับเราทำไม่ได้นะครับกับสีเงินนะครับนอกนั้นทำให้ได้หมดนะครับลูกค้าสนใจสีไหนนะครับก็สั่งได้นะครับรุ่นนี้เป็นสีลูกค้าสั่งเป็นสีเทามานะครับเราก็ทำเทาให้ นะครับ เทาก็จะออกเทาโทนนี้เลยนะครับ ไม่จืดนะครับแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปเขาเรียกเทากลางๆนะครับชุดนี้ นะครับก็วันนี้ก็จะเตรียมจัดตีลังนะครับไปตำบลท่า